We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไร ไม่รู้จะจบลงอย่างไร รู้แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ แค่ว่าฉันรักเธอ เมื่อรักไปเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปเข้าใจและรักกันได้ไหมต่อจากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีก
พันธสัญญาจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพ พวกเขาจะมาสานต่อในดวงใจเทวพรหม ละครชุดดวงใจเทวพรหมเร็วๆนี้ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ในโอกาสปีใหม่จีนปีนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆเลยนะครับผมทั้งพี่แฟนคลับชาวไทยและก็พี่แฟนคลับชาวจีนเลยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้เจอสิ่งดีๆในปีใหม่ปีนี้นะครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับผมแล้วเจอกันนะครับ
ขอบคุณครับรางวัลอะไรเนี่ย
โอ้เสียงหัวเราะแบบนี้นี่นะ
ขอบคุณครับ
แฟนๆพร้อมใจกันโหวตว่าชื่อนี้คือจึ้งที่สุดสำหรับ
จริง
หัวเราะอรรถรสแห่งปีอะนะ
ใช่หัวเราะอรรถรสแห่งปี
แล้วชื่ออื่นๆน่ะก็มีอ้างอิงจากเสียงหัวเราะของมิวเยอะมาก
ใช่
ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ <laughs> ทำให้ผมได้รับรางวัลเสียงหัวเราะอรรถรสแห่งปีนี้ ก็พยายามจะรักษาคุณภาพเสียงหัวเราะต่อไปในปีนี้ด้วย <laughs> ฝากติดตามเสียงหัวเราะของผม แล้วก็คุณภาพเสียงของผมหลังจากนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
นี่ไงเสียงหัวเราะแบบนี้แหละ
ตอนนี้ที่ on air เลยนะครับผมที่ พี่ๆบอกไปแล้วแหละก็คือมนต์รักลูกทุ่ง
ครับ
เดี๋ยวจะมี EP 2 วันพรุ่งนี้
ครับผม
ครับผมก็ฝากติดตามกันด้วย ทั้งดูสดทั้งย้อนหลังเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีหนังครับผมที่ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชื่อ The Package อันนี้ก็จะมีเป็นหนังเกี่ยวกับซอมบี้ครับผม
เล่นกับใครอ่ะ
เล่นกับน้องเบลเขมิศรา
อ๋อ
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าจะ on air เร็วๆนี้เหมือนกัน ฝากติดตามด้วยครับ แล้วก็ มีอะไรบ้าง
ซีรีส์
มีซีรีส์ครับผม มีโฮมรูม29 ตัวประกัน อันนี้ก็เป็นรีเมคจากซีรีส์ญี่ปุ่นชื่อฮิรางิโฮมรูมถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็จะเป็นแนวแบบ suspense แนว thriller ประมาณว่าผมเป็นคุณครูแล้วก็เริ่มเรื่องมาจับเด็กเป็นตัวประกัน 29 คน แต่เหตุนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างก็ต้องมาติดตาม
ได้
แต่ก็มีซีรีส์ rom-com ครับผม
ครับ
ชื่อถึงคุณภรรยาจากสามีที่รัก อันนี้ก็เป็นนิยายมาก่อน อันนี้เล่นกับพี่ออฟสุชา
โอ้
ครับผมก็สนุกถ่ายทำก็ใกล้เสร็จแล้วเหลือประมาณ2คิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายมากี่เรื่อง
แล้วก็มีที่ถ่ายไว้ 2 ปีที่แล้วที่เกาหลี ชื่อเรื่อง Love is Like a Cat อันนี้ก็ตัว cast เนี่ยจะเป็นเกาหลีหมดเลยมีผมคนไทยคนเดียว
ฮะ แล้วพูดภาษาอะไรกันนะ
ผมพูดไทยแต่ว่าคนอื่นพูดเกาหลีหมดเลย
อ๋อ
แล้วเขามาพากย์ทับไหม
ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าเหมือนตัวในเรื่องมันจะมีพล็อตบางอย่างที่ทำให้ผมสามารถพูดไทยได้แล้วเขาพูดเกาหลี
อ๋อ โอเค
ต้องรอติดตามต้องรอติดตามครับ
อ่ะ
ดีใจเหมือนกันครับที่มีทุกๆคนคอยติดตาม แล้วก็คอยให้กำลังใจมาเสมอ ก็ บอกเลยว่าทุกวันนี้ตั้งใจทำงานก็เพื่อแฟนๆทุกๆคนด้วย ก็ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ
ค่ะ